สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้ เราจะมาเรียนวิชา การส่งถ่ายกำลังนะครับ สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ได้ สอนเรื่องเฟืองไปแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่อง การส่งกำลังด้วยสายพานกันคราวที่แล้วส่งกำลังด้วยเฟืองนะครับ อันนี้มาส่งกำลังด้วยสายพาน นะครับ การส่งกำลังสายพานเนี่ยเป็นการหาอัตราทดเดียว นะครับ ของการส่งกำลังด้วยสายพานนะครับงั้นการหากำลังส่งกำลังด้วย อัตราทดเดียวเนี่ยก็จะใช้สูตร ดี หนึ่ง คูณ เอ็น หนึ่ง เท่ากับ ดี สอง คูณ เอ็น สอง ง่ายๆครับ นะครับก็คืออะไรครับ ดี หนึ่ง คือเส้นผ่าศูนย์กลางล้อขับ นะครับ ส่วน ดี สอง คือเส้นผ่าศูนย์กลางล้อตาม นะครับ ส่วน เอ็น หนึ่ง คือความเร็วรอบของล้อขับนะครับ หน่วยเป็น หนึ่ง ต่อวินาทีนะครับหนึ่งต่อนาทีนะครับหนึ่งต่อมิล นะครับ n ก็คือ เอ็น สอง คือความเร็วล้อตามนะครับ ก็คือหนึ่ง ต่อ L หรือหนึ่งวะ ฉะนั้น เอ็น สอง คือความเร็วรอบนะครับของล้อตาม หน่วยเป็นหนึ่งต่อวินาทีก็คือหนึ่งรอบต่อนาที นะครับ นะครับหนึ่งคือหนึ่งรอบต่อนาทีหนึ่งต่อมิลก็คือหนึ่งรอบต่อนาทีนะฮะมิลมิลลิ นะครับ นะครับฉะนั้น เรามาดูกัน วี สอง เท่ากับ วี หนึ่ง นะครับ คือความเร็วนะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง นะครับหน่วยก็สูตรออกมาที่จะได้ก็คือ ดี หนึ่ง คูณด้วยพาย คูณด้วย ความเร็วรอบคือ n นะครับ เอ็น หนึ่ง เท่ากับ ดี หนึ่ง คูณด้วยพายคูณด้วย เอ็น สอง นะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเนี่ยนะครับ เอ็น หนึ่ง จะจะเป็นของล้อตามล้อขับนะครับ ส่วน ดี หนึ่ง ก็คือ diameter ของล้อขับ นะครับส่วนตัวนี้ก็คือเป็น เอ็น สอง เอ็น สอง คือความเร็วรอบของล้อตามนะครับส่วน ดี สอง คือ diameter หรือเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อตามนะครับนั้นเรามาดูอัตราทดกัน นะครับอัตราทดกัน นะครับ อัตราทดนะครับก็คือ I นะครับ นะครับ แทนด้วยตัว I เล็กก็คืออัตราทด นะครับเท่ากับ เอ็น หนึ่ง หารด้วย เอ็น สอง เท่ากับ ดี สอง หารด้วย ดี หนึ่ง นะครับ นะครับฉะนั้นดูต่อครับ อย่างนี้นะครับ I เท่ากับ เอ็น หนึ่ง นะครับ หารด้วย เอ็น สอง นะครับ เอ็น หนึ่ง เท่าไหร่ เอ็น หนึ่ง สิบสอง ครับ เอ็น สอง เท่ากับสี่นะครับ สิบสอง หารด้วยสี่เท่ากับอะไรครับสาม นะครับก็เป็นสามต่อหนึ่ง นะครับฉะนั้นก็จะได้สาม ส่วนตัวนี้เหมือนกันครับ เอ็น หนึ่ง เหมือนกันหารด้วย เอ็น สอง นะครับ สมมติว่าสี่เอ่อ เอ็น หนึ่ง เท่ากับสี่ เอ็น สอง เท่ากับห้าหารกันออกมาได้ ศูนย์จุดแปด ครับ ครับ ศูนย์จุดแปด หารหนึ่ง ฉะนั้นก็คือ ศูนย์จุดแปด นะครับ นะฮะฉะนั้นมาดูตัวอย่างนิดนึง นะครับดูตัวอย่างนิดนึง นะครับเขาบอกมอเตอร์ไฟฟ้าส่งกำลังขับปั๊มด้วยสายพานแบน นะครับล้อมอเตอร์ล้อขับมอเตอร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แล้วหมุนด้วยความเร็วรอบ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับต่อนาที นะครับหรือ อาร์ พี เอ็ม นะครับ อาร์ พี เอ็ม ก็คืออะไร round per minute นะครับ round ก็คือรอบ นะครับ P ก็คือ per M ก็คือ minute ก็คือ นาทีนะครับ นะครับฉะนั้น round per minute คือ รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนล้อตามมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เก้าสิบมิลลิเมตร นะครับเก้าสิบมิลลิเมตร นะครับ จงหาความเร็วรอบที่ปั๊มทำงาน นะครับ และอัตราทด ดังนั้นหาสองตัวนะหา นะครับหาที่ความเร็วรอบ หาความเร็วรอบของปั๊มทำงานนะฮะ และหาทดอัตราทดด้วย อัตราทดเนี่ยนะครับ หาหาความเร็วรอบก่อนนะครับในกรอบสี่เหลี่ยม นั้นสูตรของมันคือ d หนึ่งคูณด้วย n หนึ่งหารด้วย d หนึ่งคูณด้วย n สองนะครับ นั้นเราต้องการหาอะไรครับหา n n สองคือความเร็วรอบ นะครับของปั๊มที่ทำงานคือ n สองนะครับ n สองคือตัวนี้ นะครับ ฉะนั้น n สองเท่ากับเท่าไหร่ครับก็ง่ายๆครับเราเราก็ใช้จากสูตรตัวนี้สมการชุดนี้นะครับ เราต้องการหา n สองก็เอา d ย้ายไปฝั่งตรงข้ามนะครับ d ย้ายไปฝั่งตรงข้ามไปหาร d หนึ่งคูณ n หนึ่ง เพราะฉะนั้นพอได้สูตรออกมาคือ d หนึ่งคูณ n หนึ่งหารด้วย d สองครับ ฉะนั้นเท่ากับอะไรครับ d หนึ่งคืออะไร d หนึ่งคือ diameter ครับ diameter นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของ เอ่อ ตัวขับนะครับ ฉะนั้น d หนึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือ d หนึ่งก็คือตัวนี้ d หนึ่งคือตัวนี้ d หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอันใหญ่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมันสลับกันอยู่นะอย่าอย่าอย่ามองพลาดนะ d หนึ่งคือตัวนี้นะ ส่วน n หนึ่งคือความเร็วรอบนะครับของ ของตัวตัวตัวตามนะครับตัวขับ ตัวขับตัวขับ ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบครับ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย รอบก็มาคูณหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วยอะไรครับหารด้วยเก้าสิบ เก้าสิบมาจากไงมาจาก d สอง d สองคือตัวนี้ครับ คือเส้นผ่าศูนย์กลางของพูเล่ พูเล่ตามนะครับจากนั้นหามาปุ๊บเขาบอกว่าได้เท่ากับ สองพันห้าร้อย รอบ นะครับ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ นะครับ ก็คือ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ส่วนหนึ่งต่อมิลก็คือหนึ่งรอบต่อนาทีหนึ่งรอบต่อนาทีนะครับ ฉะนั้น ต่อไปมาหาอัตราทดต่อครับ อัตราทดก็คือ I เท่ากับ เอ็น หนึ่ง หารด้วย เอ็น สอง นะครับ เท่ากับนะครับ เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย สองพันห้าร้อย นะครับ นั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย สองพันห้าร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดหก นะครับ ต่อ หนึ่ง หรือเท่ากับ ศูนย์จุดหก นะครับ พอถ้าลองใช้อีกตัวหนึ่งมาทำการคำนวณนะครับ เมื่อกี้เราใช้ความเร็วรอบของตัว พูเล่มามาหาร ต่อมานะครับ ถ้าเราใช้ diameter ใช้ได้ไหมก็คือ diameter ของตัวพูเล่นะครับนะครับ ก็คือ ดี สอง นะครับ ก็คือ เก้าสิบ หารด้วย ดี หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ออกมา ศูนย์จุดหก ต่อ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เท่ากัน ฉะนั้นในการหาอัตราทดก็ ง่ายๆครับ ตามนี้ ฉะนั้นการหาหาอัตราทดของการส่งกำลังด้วยสายพานนะครับ ฉะนั้น ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า คราวต่อไปเราจะ เรามาพูดเรื่องอะไรต่อนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ